ปกติชอบดื่มน้ำอัดลมกันหรือเปล่า
ต่างๆนี่ต้องยกมือสูงๆเลย
<laughs> เขาบอกว่าถ้าดื่มผสมกันปุ๊บเสียชีวิตได้เลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเช็คชัวร์แชร์กับอย.ครับ รายการดีๆที่จะพาคุณไปเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะครับว่าข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาจริงหรือเปล่านะฮะแล้ววันนี้เช่นเคยครับอยู่กับผมยีนจรณะบุญประเสริฐมาพร้อมกับสองสาวมากความสามารถที่จะมาร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์กับเราสวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกของเราครับเช่นเคยเลย
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงอภิฐา ทรัพย์ประเสริฐค่ะ เรียกง่ายๆว่าแอมก็ได้ค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตังตังนารุจีวิศวานาจากตังตัง Channel ค่ะ
วันนี้ฮะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องใกล้ตัวอีกแล้วแต่ว่าพอมีข่าวแชร์ไปมันฟังแล้วมันน่าตกใจอย่างแรกเลยฮะอยากจะถามทั้งสองท่านว่าปกติชอบดื่มน้ำอัดลมกันหรือเปล่า
ก็กินน้ำอัดลมบ้าง ตอนที่เราเหนื่อยๆล้าๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สดชื่นดี
ครับผมก็มีบ้างใช่ไหม
ใช่มีบ้าง
มันต้องดื่มเพื่อความสดชื่นบ้าง น้องต่างๆล่ะฮะ
ตังๆนี่ต้องยกมือสูงๆเลย
<laughs> คือดื่มบ่อยเลยฮะ
ทุกวันเลยค่ะ
โอ
โอ้
ทุก้วันนี่คือ
ก็อาจจะต้องมีวันละกระป๋องอย่างต่ำนะคะ
โอ้
นี่ไงนี่ไงคือมันเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมอีกหนึ่งอย่างอันนี้ต้องถามด้วยเพราะว่าเขามาคู่กันเลยในข่าวนี้นั่นคือเครื่องดื่มชูกำลังสาวๆเองนี่ดื่มกันบ้างไหมฮะ
ตัวแอมนี่เคยดื่มตอนที่เรียนปริญญาโท
โอ
แล้วก็ใกล้สอบอย่างเงี้ยค่ะ
้ น้องต่างๆฮะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเลย
โอ้นี่ยังวัยรุ่นอยู่ไง
อืม
ยังไม่เคยลองยังไม่เคยลองนี่ในข่าวเราครั้งนี้ฮะที่กำลังแชร์กันไปเลยแล้วคนดูและเห็นแล้วตกใจมากคือเมื่อดื่มน้ำอัดลมบวกกับ เขาเรียกว่าเครื่องดื่มชูกำลังเขาบอกว่าถ้าดื่มผสมกันปุ๊บเสียชีวิตได้เลย
เครื่องดื่มชูกำลัง
โอ้ พอเห็นแบบนี้แล้วถามก็เลยไอ้อย่างน้องต่างๆเชื่อไหมฮะ
ก็รู้สึกว่าไม่น่าจะจริงค่ะ เพราะว่าถ้ามันจริงเนี่ยน่าจะต้องมีผู้ใหญ่เตือนเราตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าแบบห้ามกินนะ ห้ามกินพร้อมกันหรือว่าห้ามกินรวมกัน
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วมันดูแบบเป็นเครื่องดื่มที่ใกล้ตัวเรามากเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวถามจากทางคุณแอมเองว่าข่าวนี้จริงๆแล้วดื่มน้ำอัดลมกับเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันเสียชีวิตได้จริงไหมฮะ
ตัวในน้ำอัดลมแล้วก็ในเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะ จะมีสาร2ตัวที่คล้ายกันก็คือตัวน้ำตาลกับตัวคาเฟอีน
ครับ
ตัวน้ำตาลที่มีปริมาณค่อนข้างสูงของทั้งน้ำอัดลมแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง เวลาที่กินมากๆก็น้ำตาลเยอะค่ะ เราก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน แล้วก็เบาหวาน
อันนี้แบบ ใกล้ตัวมากเลย
ใกล้ตัวใช่อีกส่วนหนึ่งคือคาเฟอีน
<laughs> ครับ
ตัวคาเฟอีนนะคะ ถ้าเกิดได้รับปริมาณที่มากจนเกินไปก็คือมากกว่า 200 ถึง 500 มิลลิกรัม เราก็อาจจะได้รับพิษของคาเฟอีนได้ อาการก็เช่น มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นผิดจังหวะเต้นเร็วหรือว่าเต้นแรงจนเกินไปหน้ามืดแบบนี้ค่ะ
ครับ คือในคลิปที่แชร์กันไปฮะมันจะเกิดฟองฟู่ขึ้นมาแบบ
จริงๆตัวในคลิปอะค่ะจะไม่ใช่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นของตัวเครื่องดื่มชูกำลังกับตัว น้ำอัดลมเป็นคนละปฏิกิริยากัน
ครับ ดังนั้นสรุปเลยครับสำหรับข่าวนี้ที่แชร์กันอยู่นะฮะว่าดื่มน้ำอัดลมร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังอันตรายถึงชีวิตจริงหรือเปล่าฮะ
การดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังร่วมกันนะคะ เป็นอันตรายถึงชีวิตหากนะคะมีการได้ปริมาณคาเฟอีนและน้ำตาลที่เกินก็จะเสี่ยงต่อการที่เราจะเป็นโรคเบาหวานหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ
เวลาได้รับข่าวอะไรมานะคะ อาจจะเป็นข่าวลวงหรือว่าข่าวเฟกเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนค่ะ และอย่างการดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะคะ จริงๆต่างๆก็แนะนำให้ดูฉลาก GDA ด้วยเนาะ
ใช่
ว่าแบบน้ำตาลเท่าไหร่ ไขมันหรืออะไรเท่าไหร่
ใช่ดูข้อมูลโภชนาการว่ามีน้ำตาลเยอะมากน้อยแค่ไหนจริงๆในน้ำอัดลมหรือว่าในเครื่องดื่มชูกำลังอะค่ะก็จะมีข้อมูลโภชนาการบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะต้องการจะเช็คข่าวว่าข่าวอันนี้ชัวร์หรือว่ามั่วนิ่มนะคะเข้าไปที่ www.oryor.com ด้วยค่ะ
ค่ะก็สามารถติดตามต่างๆได้ที่ต่างๆ Channel นะคะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะและอย่าลืมฮะมารอติดตามเช็คชัวร์แชร์กับอย.นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม FDA Thai กันด้วยนะคะ